มาดูได้เลย ก็ทาให้มันทั่วตัวครับ แซะมันเข้าไปให้น้ำมันเข้าไป ในโครงในกระดูก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็จะแซ่บไม่จิ้มก็ได้
มันช่างน่ากินอะไรขนาดนี้จอร์จ
สบายดีนะลุง สบายดีครับ ร้อนๆเลยนะนี่นะ
ว้าว ลูกโตนะ
หอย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 
สวัสดีครับ พบกับผมไหลมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่เพชรบูรณ์นะครับ นี่ มาเยี่ยมมายามเชฟยันครับ เป็นกับซีนี่โปรแกรมไปตั้งวัดกัน ผมอยู่ไก่ผมก็เลยมาด้วยนี่ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดเมนู หันหมูนะครับหมูหันนี่ครับนี่ครับนี่โอ้ตัวใหญ่ ครับ เดี๋ยวเข้าไปชมขั้นตอนการทำกันเลยครับ อันนี้ก็คือ เครื่องที่ผมจะหมักนะ <coughs> สูตรใครสูตรมันนะ ผมชอบรสจัดๆรสแบบเข้มข้นเข้มข้นสไตล์ลูกทุ่งสไตล์บ้านนอกเขาจะทำกันแบบนี้ ก็จะมี รากผักชี ตะไคร้กระเทียมพริกไทยเม็ดนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ผมก็จะ mix เข้าไปหน่อยก็คือใส่พวกเครื่องพะโล้อะไรไปด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรมั่งผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ใส่ลงไปก่อน อันนี้เอาไปตำก่อน คือตำแบบ มันจะหอม แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ พริกไทยเม็ด นะ ถ้าใครชอบจัดๆก็ใส่เยอะ พริกไทยเม็ดใส่ไปมันก็จะหอมครับ ใส่ไป ก็ตำให้มันละเอียดพอประมาณครับไม่ต้อง ถึงขั้นกับละเอียดคือปั้นนะ โอเคครับ เดี๋ยว ถึงขั้นตอนปรุงรสเดี๋ยวค่อยมา อันนี้ก็จะหมักเครื่องก่อนนะครับ ถ้าใส่ ผมก็จะใส่รสดี หมูตัวใหญ่ก็ให้ออกรสชาติเข้มๆหน่อย เพราะว่า ต้องไปทาทั้งตัวอีก แล้วก็อันนี้คือผงพะโล้นะ ผมจะใส่ผงพะโล้ไปด้วย ผงพะโล้มันจะหอม เกลือนี่ใส่ไปเยอะเลย เป็นตัวดูดซึมน้ำ
โหเอามือขนาดนี้เกลือนี่นะทำไมเยอะจัง
นะ
เป็น
น้ำตาลนิดนึงนะครับ น้ำตาล
กินหมูตัวนี้จะเป็นไตไหมเนี่ย
ให้มันกลมกล่อม
ไตถามหาไหมเนี่ยเบาหวานมาอีก
ไม่หรอก
<laughs> หมูตัวนี้กินเข้าไปแม่งโรคเยอะ
ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรส
ถ้ามีโรคเยอะ <laughs> มีทั้งไตทั้งหัว
เขาบอกว่าคนที่ส่งเงินให้บักแต่คงคิดสั้น
น้ำปลา
ชะตาหอยขาดค่ะ
พี่สมพรบอกโดนใจมากคอมเมนต์นี้
ชะตาหอยขาดบอกอย่างนี้
ทุกคน ก็ปรุงแล้วก็ชิมรสชาติที่ชอบนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปหมักที่ตัวหมู โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนขั้นตอนการที่จะหมักหมู ผมจะไปหมักทาตัวหมูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นหีบเหล็กย่างไอเมรุบักแตอีกทีหนึ่ง นะครับ
ใส่ปากมันไง
ไม่โกะยังรู้เลยเว้ย
โอ้ย
คุณไหลคุณไม่รู้เหรอเนี่ยว่า เขาต้องใส่ตรงไหนอ่ะ
<laughs> เอาเหรียญใส่ปาก
ไม่ใช่ตัวน้อยๆนะครับ
มาดูได้เลย ก็ทาให้มันทั่วตัวครับ แซะมันเข้าไปให้น้ำมันเข้าไป ในโครงในกระดูก เพราะว่ารสชาติเครื่องปรุงผมหมักเข้มออกจะเข้มหน่อย เข้มเข้ม ไม่ต้องไปโดนเยอะ
ไม่กัด หนัง ไม่ทา
ใจเย็น ทามันเข้าไปครับ นวดนวดหน่อย เวลาย่างมันจะดำแล้วไหมเอาพอให้มันได้รส
อืม
เอาทางไหนไปทางไหนครับ
โอ้โหแบกกันเป็นไอ้นี่เลยนะ
หมูเราก็ได้แล้วนะครับนี่ พร้อมหัน หลักดีหรือเปล่าไม่รู้ เราจะจับอยู่อย่างนี้ปล่อยมันไป นี่ครับเราก็จะไปเรื่อยๆน่าจะสัก ไม่เกิน2 ชั่วโมง
ซื้อมา เขียว
เอาแล้วครับนี่ หมูเราก็เอาพอประมาณเท่านี้นะครับมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยก็มันจะมีไหม้เพราะลืมทาน้ำมันไปแล้วก็ให้น้องเขาดูบางครั้งแต่ว่าก็สวยไม่ได้ขี้หรอกกินได้อร่อยครับที่เห็นมือหวานนี่ก็คือ เขาไปทำคอนเทนต์กันในไลฟ์สดนะเขาปล่อยให้แบบอยากให้เชฟยันเขาชิมอยากให้เขามีคอนเทนต์ทำให้มันสนุกนะครับเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ว่าเดี๋ยวเราของผมเราจะเอาไปชิมให้รสชาติให้น้องเขาได้ชิมกัน ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคเราแบก เคยฟังเพลงแบกโลงไหม
เคยครับ
ย้อนหน่อยย้อนหน่อยย้อน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
ครับ
โอ้โห
ทำไมมันเหนียวอ่ะ
อันนี้
ปฏิได้
ค่ะ นี่
มา
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวกินไม่ได้
เบิร์ต
เดี๋ยวเค็ม
ไม่ใช่บ้านผมมีแต่เกลือ
ไม่ใช่กินไม่ได้อะเค็มอะ
โรคไตโรคไตโรคไต
บอล บอลผมยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่นะ
ครับ
ผมยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่คุณเอาเกลือมาโรยเลยเหรอ
เอาครับนี่กับหมูหันกับเรียบร้อยแล้วนะครับ
กินตัวนี้ไปนะจะได้โรค
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวก่อน
ไตกลับมา
มาชิมกัน
เดี๋ยวคุณดูเขาก่อนให้เขาพากก่อนเอา
ผมจะให้เนี่ยน้องๆมากินครับ
นี่มาลองชิมก่อน
เชฟยันที่หลังเจ้า
ครับผม
โอ้โห
เชฟยันอิ่มแล้ว
อ้าว หนูทดลองมาแล้วค่ะหนูทดลอง
เนี่ยให้ น้องๆซื้อยังกับซื้อนนกับซื้อแฟรงค์ครับ
อ๋อ
ฟ้องลูกผมจะฟ้อง
ยังไม่เคยกินนะครับเนาะ
ยังไม่เคยกินครั้งแรกเลยเนี่ยหนูทดลองเลยนะนี
คือ อันนี้คือส่วนที่อร่อยที่สุดนะที่เขาว่ามานะพี่ก็ทำสุดฝีมือแล้วมันก็ได้ซ้ำนี่แหละ
่ โอ้โห
กรอบประกอบกับยาวากันเจ้ารสชาติโอเคก่อน
ถ้ากินที่นี่แล้วที่อื่นคือไม่อยากกินเลย
กับพานเนาะ อันนี้ อ่อนสวงเขาเอิดบานเขาเอิดสวงเนาะ
เอา โอ้โหดู เอาชิมเลยชิมชิม
ถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็จะแซ่บไม่จิ้มก็ได้
เอา นี่ เอ้ย มา นี่
เป็นยังไงรสชาติเข้มบ่มัน
พอดีครับ
พอดี
มันจังไงบ่แต่ว่าหนังมันบ่กรอบอันนี้ยอมรับว่าหนังบ่ค่อยกรอบครับเพราะว่า หมูกับตัวหน่อยหนังก็บางแน่แล้วก็การย่างของเพิ่นอาจจะบ่ได้เก่งแต่ว่าก็เขาเอิ้นว่าวิถีบ้านๆนะครับย่างกินแบบสไตล์บ้านๆเฮา
อ๋อ
เราอาจจะไม่ได้เป็นมืออาชีพเหมือนร้านอาหารที่เขาหั่นแบบแดงๆกับกรอบแต่กินได้ทุกส่วนกินได้หมดนะครับก็
อืม กินได้ทุกส่วน
เดี๋ยวตอนนี้อยากให้เชฟยันมาชิมอีกทีนึงนะครับเนาะ
เชฟยันกินอีกแล้วกินหูไปตั้งนานแล้วกินหูไปตั้งเยอะอุ้ยทำหน้าเหมือนไม่อยากกินอ่ะทำไงเนี่ย เอาส่วนขาเอา
อันนี้เอาอย่างอ๋อโอเคโอเคผมรู้แล้วว่าเชฟยันเพิ่นอยากได้
นี่ อุ้ยอุ้ยตายค่ะ
เขาทำอะไรกันนะ
โอ้โห
คือ
เฮ้ยมีดพังพอดีอ่ะเดี๋ยวกำลัง
ผมอยากกินอ่ะ
คีมเข้าไปใส่ให้คีม
เสียวนิ้ว
คีมไหมคีมไหมยานมีเพิ่นโบ
หั่นอย่างนี้ได้ไหมเอาตรงนี้หั่นมาเลย
มันต้องเอาออก
อ๋อ เอามีดวางเถอะ
คีมใส่ว่าลืมคีมเลยเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักแป๊บนึงนะครับผมไปหาคีมก่อน
ไม่น่าว่ายังไม่ดึกเลยครับเบาแล้วด้วย
นี่
ยัน หมูตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะ
ครับถ้าตัวเมียผมจอง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
โอ้โห
ช่องไหลมาแล้วนะครับเขาเป็นคนที่ทุ่มเทจริงๆเขาจะทำอะไรก็จะทำจริงผมไม่ได้ไปช่วยเขานะครับท่านผู้ชมตั้งแต่
อืม
ไปเอาหมูมานะครับ เอาหมูมาไม่พอนะครับมาตามเครื่องไม่พอครับหมักแล้วก็ก่อไฟย่าง
นี่เลย
ทีมงานของเราแค่ตั้งขาไว้เฉยๆอ่ะท่านผู้ชมดูสิ มันลุกโซในลุกซัมยัมมี่อะไรบอกไม่ถูกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยสับมันเข้าไปบักแต่นะสับปากมันสับปากมันสับปากมัน
โอ้ย
โอ้นี่เอาไปเลย
อันนี้ ให้เกียรติเชฟยันเลยนะครับ
อะไรคุณให้ผมทำอะไรเนี่ย
นี่
อุ้ย
โอ้โห
ท่านผู้ชมที่เคารพ คิดว่าคุณจะตัดกินเองให้คุณให้ผมเลยนะ
อุ้ย เฮ้ย โอ้โหอย่างกับ ตีนบักแต
อันนี้เขาเรียกว่า
กินตีนบักแตเหรอ
ภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าคากินะครับ
อันนี้คากิใช่
คากิ
อ๋ออันนี้ผมเพิ่งรู้ดินี่
คือแบบ ใช่คากิคือมันแต่มันเล็ก
ครับผม มันเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ตามแต่
อื ม
บ้านเขาก็คือว่า
เออ
ยุ่มตีนหมู
อ่านชื่อให้ถูกหน่อยไอชื่อคมเด้อไออ๋อ
อ่า
นี่ไง ที่บอกว่าชื่อคม
ครับ
ครับ
อันนี้
ให้ผมทำอะไรครับ
จัดเลยครับ
KOM คมค่ะ
ให้ผมกินใช่ไหมครับ
นี่ สวัสดีค่ะคุณดาด้าสตอรี่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เดี๋ยวเบรกคอมเมนต์ก่อนนะครับ
เบรกคอมเมนต์ก่อนเหรอทำไมอ่ะ
เอาไม่ใช่คุณนั่นน่ะ
เอา
คุณเบรกอ่านคอมเมนต์ก่อน
โอเค
คุณเงียบๆนะครับเพราะว่าการกินมันต้องใช้สมาธิ
<laughs> ตีปากบักแต่ เออ
บอกให้เงียบไง
โอเค
ครับท่านผู้ชม
เขาบอกว่าคุณเมโกะให้บอกเชฟยันด้วยนะคะว่ามนุษย์ป้าจะไปกินพิซซ่าอีกค่ะ
ขอบคุณครับผมครับผมขอบคุณครับ
เออให้อยู่บ้านด้วยนะจ๊ะได้ค่ะ
จ้า อย่าลืมบอกเลยนะว่าจะมาวันไหนเพราะว่าเราจะไป1 ถึง 9มุกดาหารนะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ
นะ พี่เมโกะเชฟยันนะคะ กินแต่พ่อ อ๋อ ที่ลอนดอนค่ะ โอ้โห นี่ ป้าเยอะแฝงกว่าจะได้กินดูท่าเลยโอ้โห
นี่คือขาหมูครั้งแรกในชีวิตที่ผมกินนะครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ผมเคยเห็นแต่ในคลิปใน YouTube นะครับอันนี้เป็นคลิปแรกที่หลายๆคนอาจจะเห็นผมในโลกโซเชียลนะครับ
ค่ะ
ครับผมคุณมาดูกันครับ
น้ำลายไหล โอ้ย น้ำลายไหล โอ้ย
มันอาจจะเป็นภาพ กลางคืนอาจจะไม่ชัดเนาะแต่ว่าถ้าคุณได้เห็นผมกินโอ้ยไม่ใช่
อุ้ย หกหกหก
6ดีกว่า5ไม่ได้ยัดหาก็เพราะ6นี่แหละเพราะมัน6หมด
โอ้โห ขำ
ตลกใช่ไหมครับผมไม่ใช่ตลกนะครับแต่ผมชอบดูตลกครับผม นี่คือขาหมูครั้งแรกในชีวิตผมครับคุณผู้ชม มันช่างน่ากินอะไรขนาดนี้จอร์จ
ฟันหลุดออกมาป่ะเนี่ย
กระดาษทิชชู่ไม่มีครับผมอยู่ในป่า
โอ้โห นี่ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห ยกทั้งขาเลย
กรอบนอก นุ่มใน
น้อง นนท์ นนท์
ผมแสบจมูกนะผมขอกระดาษทิชชู่นะพริกเข้าจมูกผม
เหรอ โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าลูกเปล่าคะ ขาบักแต กินตีนบักแตเข้าไปค่ะ เออ สวัสดีค่ะน้องแก้ว โอ้โห นี่ โอ้โห น้ำจิ้ม
เป็นไงเชฟเป็นไงครับ
พอแล้ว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 น้ำจิ้มจิ้มโอ้โห เด็กๆเป็นลม โอ้โห เด็กๆเป็นลม
กินเป็นขาง่วนเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่
กรอบนอกนุ่มในจริง
ไป
มันบ่กรอบหรอกออกความจริงมันไป
จัด
บอกหนังมันอ่ะ
มันก็นะ
น้ำลายไหลแล้วโอ้โหที่โครงหมดน้ำลายไหลแล้ว
หนังกรอบครับ มันกรอบมันกรอบ
เชฟยันกินเหมือนมนุษย์ยุคอันนี้เลยอ่ะ
ทั้ง ฮะ
ผมก็ยังไม่ได้ชิมนะว่ามันเป็นไง
หนัง
ยุคมันยองเลย
มันกรอบ
โอ้ยแก้วบอกว่ากินเปลืองน้ำจิ้มมาก ใช่ใช่กินเปลืองน้ำจิ้มมากเลยโอ้โหกินเด็ก นี่ครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะมาแดง ความดันใช่ไหม
ก็กินแบบจุใจเลย
เด้อเชฟยัน
บ่าวอุดรอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
แม่แดงแม่แดงบอกอยากกินเหรอแม่แดงกินไหม
ผม
โอ้โห
คือเรากินคือยังหนังจีนเลยพี่น้องเรากินคือยังหนังจีนเลย
ใช่ กินได้ทั้งไอ้นี่เลยนะคะ ทั้งตัวเลยดูสิคืนนี้ไม่ต้องนอนเลยกินเนี่ย
เป็นโอด
<laughs> แน่นท้องแน่นท้อง
โอด
ไม่ต้องนอน
นี่ครับกะ
เออ
หมูหันครับนี่
คุณตาทำอะไรอยู่ในรถโอ้โหคุณตาเป็นลมไปแล้วค่ะ
กะที่เฮ็ดมากครับกะสไตล์บ้านๆบ้านๆครับกะ
ตอนนี้ ตาเป็นลมอยู่
รสชาติเป็นไงครับกะนัวๆครับ
ตรงกระโปรงรถ
นัวๆ
เอาไปใส่ไว้ในกระโปรงรถแล้วค่ะ
ซอ สครับมันมีความเผ็ดร้อนข้างในครับ
โอ้โห น้ำจิ้มแซ่บอีหลี
ไม่เปรี้ยวไม่หวานมากจะบอกว่าสามรสก็ไม่ผิดครับ
คุณตาสลบไปแล้วอ่ะ อ๋อ อยู่เบาอุดรบอกยังอยู่ เบาเหรอคือแบบรอกิน
ท่านผู้ชมผมไม่เคยสวบขนาดนี้นะ
ผมก็ไม่เคยเห็นเขากินจริงๆครับ การนี้ก็ขอบคุณเชฟยันนะครับที่ต้อนรับนะ นี่มันนี่ก็เลยมาบ้านเชฟยันนะครับอีกครั้งที่สองก็
ครับผม
ขอบคุณต้อนรับดีๆมากๆครับ ก็ได้เห็นเมนูหมูหันกินกันครับแต่ว่ามันอาจจะเดือดน้อยคำน้อยนะครับก็ สไตล์นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคน FC ที่เบิ้งตลอดนะครับนี่ช่องเชฟยันครับเชฟยันมาแล้วนะครับใครมาชมข่าวที่ตลกเฮฮาว่าได้ซีเรียสกัน ไปซื้อหาได้เชฟยันมาแล้วนะครับช่องนี้สนุกแน่นอนครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินกับน้องกับลุงครับพี่ครับนี่แล้วนะครับเนาะหมูหันเท่ากับ เซฟที่เรียบร้อยนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ <laughs> ไป